จะดูว่าหลอกลวงประชาชนหรือไม่ ไม่ใช่ดูจากคำพูดของเมพรีมายา การกระทำดังกล่าวนั้นมีเจตนาร้ายเป็นการหลอกลวงประชาชนหรือไม่นี่หลักกฎหมายนะครับ สวัสดีครับผมทนายเดชาวันนี้ดูข่าวการมอบตัวของเมพรีมายา นะครับหลังจากตำรวจบุกค้นบ้านยืนยันไม่มีเจตนาหลอกลวงประชาชน นะครับอันนี้คำพูดของเธอประเด็นแรกประเด็นที่2การโพสต์ว่าลงทุน 6,000 บาท3 เดือนได้15 ล้านไม่ใช่การชวนเชื่อหรือการโฆษณานะครับเพราะฉะนั้นมี2ประเด็นครับ พี่น้องประชาชนที่เคารพครับคดีนี้ใครผิดใครถูกก็เป็นหน้าที่ของศาลตัดสิน แต่ผมอยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนให้ความรู้ทางกฎหมายนะครับ นะฮะ จะดูว่าหลอกลวงประชาชนหรือไม่ไม่ใช่ดูจากคำพูดของเมพรีมายา นะหลักกฎหมายเขาเรียกว่ากรรมเป็นเครื่องชี้เจตนาการกระทำของตัวเองจะเป็นตัวบ่งบอกว่ามีเจตนาหรือไม่ เพราะฉะนั้นคำพูดของเธอเธอจะบอกว่าเธอไม่มีเจตนาอะไรต่างๆเนี่ยฟังไม่ขึ้น นะต้องดูจากการกระทำของเธอเองว่าการกระทำดังกล่าวนั้นมีเจตนาร้ายเป็นการหลอกลวงประชาชนหรือไม่นี่หลักกฎหมายนะครับ นะประเด็นที่2การโพสต์ว่าลงทุน 6,000 บาท3 เดือนได้15 ล้าน เธอบอกว่าไม่ใช่การหลอกลวงประชาชน นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเธอบอกว่าไม่ใช่การหลอกลวงประชาชนเธอบอกว่าเป็นเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องโกหก เธอมีหน้าที่ต้องพิสูจน์ ว่าลงทุน 6,000 บาท3 เดือนได้15 ล้านทำอย่างไรพิสูจน์มา ถ้าเธอพิสูจน์ไม่ได้สิ่งที่เธอพูดมันก็คือคำหลอกลวงนั่นเองครับ นะครับมันก็คือการหลอกลวงนั่นเองครับ ประเด็นต่อไปเรื่องที่ว่าเธอมีทรัพย์สินเงินทองต่างๆมากมายโชว์เงินโชว์ทองใช้ชีวิตหรูหราแต่ปรากฏว่าเมื่อดูรายได้ งบการเงินต่างๆแล้วมันไม่สอดคล้องกันก็แสดงให้เห็นว่า เธอหลบเลี่ยงภาษีหรือไม่เธอมีเงินซ่อนอยู่หรือไม่สรรพากรก็มีหน้าที่ดำเนินการกับเธอต่อไป ทุกการกระทำมีผลตามมาอวดร่ำอวดรวย นะในสิ่งที่ไม่เป็นความจริงและการโฆษณาหลอกลวงประชาชนนั้นก็ต้องรับผลกรรมครับ ไม่วันนี้ก็วันหน้า เพราะฉะนั้นพวกอวดรวยโชว์เงินต่างๆหลอกลวงประชาชนก็ต้องระมัดระวังดูคดีนี้ไว้ส่วนเธอจะผิดหรือถูกรอศาลตัดสินช่วยแสดงความคิดเห็นและกดไลค์กดแชร์ครับจุกรู ถ้ารู้จักคำว่าพอ มันก็ชีวิตไม่ยุ่งยากแบบนี้ครับ